ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมาต่อเนื่องนะครับ กับการผ่าตะกรุด ของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ คราวที่แล้วล่าสุดนะครับเราผ่าตะกรุดไปเพิ่มเติมอีก2ดอกนะครับ ก็จะเป็นขนาด4นิ้วนะครับผลออกมาก็คือ มีเก๊1ดอกนะครับแท้1ดอกนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่าผมจะนำตะกรุด ขนาด5นิ้วนะครับ มาผ่าให้ดูนะครับเป็นลำดับถัดไป นะครับ ดอกนี้นะครับมีความยาวเนี่ย 5.2 นิ้วนะครับ 5.2 นิ้วนะครับ ซึ่งจะ ถ้าพูดถึงมาตรฐานความยาวของตะกรุดหลวงพ่อทองสุขเนี่ยก็จะยาวกว่าหลวงพ่อทอง ก็จะยาวกว่านะครับยาวกว่า5นิ้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยของท่านก็จะมีขนาดความยาวนะ ดอกเล็กก็นิ้วครึ่งฮะ2นิ้วฮะ2นิ้วครึ่ง3นิ้ว นะครับ3นิ้วครึ่ง4นิ้วแล้วก็4นิ้วครึ่งแล้วก็มา5นิ้วนะครับ ก็ <coughs> ยาวสุดก็5นิ้วนะครับ ส่วนดอกนี้เนี่ย <coughs> ยาว 5.2 นิ้วนะครับ ในอย่างเนี่ยตะกรุดดอกนี้เนี่ย ลักษณะโดยทั่วไปนะครับมองดูแล้วเนี่ย มันจะผิดไปจากมาตรฐานของหลวงพ่อทองสุข นะครับผิดไปจากมาตรฐานหลวงพ่อทองสุขอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของความยาวแล้วก็เรื่องของลักษณะของ ความอ้วนของตะกรุดนะครับคือความอ้วนของตะกรุดดอกนี้ก็คือลักษณะเนี่ย จะมองไม่ค่อยเห็นเชือกนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย ตะกรุดดอกนี้ถ้าดูจากภายนอกที่ผิวลักเนี่ยมันจะมีการ จุ่มลักอยู่2ชั้นนะครับ ที่เห็นเลยนะเป็นการจุ่มลัก2ชั้น นะครับ ซึ่ง จากลักษณะของตะกรุดมองก็ไม่ค่อยเห็นเชือกอย่างนี้เนี่ยก็คือลักษณะของตะกรุดที่พอกผงนะครับ ตะกรุดที่พอกผงก็จะมีลักษณะนี้นะฮะ ส่วนความเก่าของลักนี่นะครับก็คือ ก็มีความเก่าอยู่ ในช่วงประมาณสัก เท่าที่ผมดูนะก็ตกประมาณสัก ปี 2510 ได้นะฮะประมาณนี้นะฮะ2510 นะครับความเก่าของลักนะฮะ ก็ถือว่าก็ อยู่ในช่วงที่ ประมาณใกล้เคียงกับยุคต้นนะครับใกล้เคียงกับยุคต้น ส่วนที่ หัวตะกรุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนิดนึงนะฮะ ครับผม อันนี้ก็จะขยายใหญ่ให้ดูเลยนะฮะ นะครับลักษณะของแผ่นทองแดงที่ใช้ม้วนนะฮะ ก็เป็นลักษณะของต้องบอกว่าอันนี้ดอกนี้เนี่ยถือว่า ความหนาของแผ่นทองแดงเนี่ยจะหนากว่า ขนาด4นิ้วนะครับจะหนากว่า ขนาด4นิ้วที่เราผ่าไปเมื่อกี้นะฮะ แต่ก็ไม่หนามากนะฮะก็ไม่หนามาก นะครับไม่หนามากแต่ว่าหนากว่านะครับ ลักษณะของตะกรุดเนี่ยมีการตัดสอบ นะครับมีการตัดสอบทั้ง4ด้าน นะครับ การม้วนเนี่ยจำนวนรอบการม้วนเนี่ยก็ มีทั้งหมดผมนับดูนะก็มีทั้งหมด6รอบนะฮะ6รอบ นะครับ รูของตะกรุดก็จะโตตามตัวตะกรุดไปด้วย นะครับแล้วก็ถ้าดูที่หัวตะกรุดเนี่ยนะครับ ดูที่หัวตะกรุดแล้วเนี่ยก็คือขึ้นเสาเนี่ย จำนวนเสาเนี่ยนับได้5รอบไม่ใช่จำนวนเสาเนี่ยนับได้5เสานะครับ จำนวนเสานับได้5เสา นะครับ ส่วนเชือกเนี่ยมองเห็นเราๆนะก็คือ ถักวนขวาขึ้นนะครับมีการถักวนขวาขึ้น นะครับ ถ้าตะกรุดดอกยาวขนาดนี้ ผม สันนิษฐานนะฮะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยก็คือก่อนการผ่าเนี่ยก็คือน่าจะเป็นยันโสฬสมงคล นะครับน่าจะเป็นยันโสฬสมงคล นะครับ ก็ ความยาว5นิ้วเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ น่าดูชมเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะผ่ากันเนี่ย3นิ้วครึ่งบ้าง4นิ้วบ้าง ดอกเล็กๆบ้าง2นิ้วบ้างนะฮะ3นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ดอก5นิ้วนี่หาดูยากเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ถือโอกาส นำมาให้รับชมกันแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะผ่ายากก็เปล่านะฮะ ก็ให้ดูลักษณะของ ผิวลักนะครับผิวลักภายนอกนะครับ ก็จะ ถ้าส่องกระแสงนี่ก็สะท้อนแสงอยู่พอสมควรนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่านี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะชัดสุดเลยนะครับ นะครับ ลักษณะของลักของ หัวตะกรุดนะครับ นี่นะครับคือจะเห็นบางจุดนะครับที่ลักเนี่ย ด้านนอกเนี่ย นะครับ แตกออกแล้วก็จะมองเห็นลักด้านใน ลักชั้นในนะครับ ก็จะเห็นอย่างน้อยๆก็2ชั้นละนะครับ อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกนะฮะลักก็มีความเก่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ลักมีความเก่าอยู่ในระดับหนึ่ง ดอกนี้เท่าที่ผมประเมินนะก็คือ ความแท้เนี่ย ประมาณสัก 80% นะครับความแท้ 80% ผ่าออกมาน่าจะไม่ใช่ตะกรุดเก๊นะ น่าจะเป็นตะกรุดแท้นะครับ ส่วนเชือกนะครับเชือกที่ใช้ถักเนี่ย ผมดูที่หัวตะกรุดนะ ก็คือ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นเชือกไนล่อนนะครับ ไม่ใช่เชือกปอนะดอกนี้จะเป็นเชือกไนล่อน นะครับ เชือกปอเชือกไนล่อนเนี่ยค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกันนะครับเส้นใยเนี่ย จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าวิธีการสังเกตของเชือกปอกับเชือกไนล่อนเนี่ย สังเกตได้ง่ายคือ เชือกไนล่อนเนี่ย เมื่อระยะเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนะฮะ มันก็จะมีลักษณะที่บางจุดเนี่ย มีการหลอมตัวนะครับ อย่างดอกเนี้ยที่หัวตะกรุดตรงเนี้ย นะครับตรงเนี้ยที่เห็นขาวๆเนี่ยนะครับมันจะมีการหลอมตัวของไนล่อนอยู่นะครับ ทำให้ดูรู้เลยว่าดอกเนี้ยเป็นไนล่อนนะครับเป็นเชือกไนล่อน แต่ถ้าเป็นเชือกปอเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะนี้นะฮะก็คือไม่มีลักษณะของการหลอมตัวแบบเชือกไนล่อนนะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีการลักษณะการหลอมตัวเองแบบ เป็นจุดๆๆนะครับ ซึ่ง การใช้เชือกไนล่อนในการ พันตะกรุดเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ถ้าอยู่ในยุคในช่วงหลัง 2500 ไปแล้วเนี่ยก็คือ จะมีการนำเชือกไนล่อนเนี่ยมาใช้ ในการ ถักตะกรุดนะครับ ผมยกตัวอย่างคณาจารย์อื่นๆก็ได้นะฮะอย่างเช่นหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ ท่านก็ใช้เชือกไนล่อนนะครับ เพราะว่าตะกรุดของท่านนี่ก็จะเป็นยุคหลัง 2500 เหมือนกันนะครับ ท่านก็จะใช้ไนล่อนนะครับ แล้วก็ ของคณาจารย์อื่นๆนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงก็จะใช้เชือกไนล่อนเหมือนกันนะครับ เชือกไนล่อนเป็นหลักนะครับ เรียกว่าใช้เป็นหลักเลยนะก็คือของหลวงปู่เทียม หรือหลวงพ่อตาบก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจะใช้เชือกไนล่อนเป็นหลักเลย นะครับถ้าไปเห็นเชือกปอนี่ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะเกนะ ของสองคณาจารย์นี่นะครับถ้าไปเจอเชือกปอเนี่ยนะอาจจะเก๊นะมันต้องเป็นไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนถึงแท้ครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะผมอาจจะเอา ตะกรุดของท่าน มาทำคลิปให้ดูกันอีกทีนึงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไงเราก็จะเริ่มผ่ากันเลยเพราะอันนี้ดูแล้วก็นะฮะ ดูลักษณะทั่วๆไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ว่านะครับ คือตะกรุดดอกเนี้ยเท่าที่ดูนะอย่างที่บอกนะก็คือตะกรุดแท้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า จะใช่หลวงพ่อทองสุขหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะฮะ ครับดอกใหญ่ๆขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะผ่ายากหรือเปล่า <laughs> แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะผ่ายากนะครับ เราก็จะกรีดที่หัวตะกรุดก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เทคนิคที่เรา เคยแกะตะกรุดนะครับ ดูท่าทางนี่จะผ่ายากเหมือนกัน โอ้โห ดูท่าทางนี่น่าจะใช้เวลาพอสมควรเลย ครับก็แกะล่นมาตรงนี้แล้วนะฮะ เชือกที่ถักนี้ค่อนข้างจะหนานะฮะ คือที่ตะกรุดอ้วนเนี่ยเพราะว่าเชือกถักค่อนข้างจะหนา เป็นตะกรุดที่เท่าที่ดูนะมันตะกรุดดอกนี้เนี่ยไม่ได้ คือไม่ได้พอกผงนะฮะ ที่มองไม่ค่อยเห็นเชือกเนี่ยเพราะว่า <coughs> ลงรักไว้2ชั้น โอ้เล่นเอา น่าดูเหมือนกันครับดอกนี้ เหมือนผ่าตะกรุด2ดอกเลย ค่อยๆคลืบไปนะครับค่อยๆคลืบไป ใกล้ละใกล้ละ <coughs> มาถึงนี่นะ ครับ เอาละครับ ถึง <coughs> ปลายอีกด้านหนึ่งแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เล่นเอา โอเค นะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือผ่าตลอดความยาวแล้ว อันนี้ก็ เราก็จะมาแกะ เดี๋ยวต้องแกะเชือกก่อนนะฮะ ลองมาแล้ว <coughs> นะครับ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะ ออกมาอย่างนี้เลย ก็คือ จะเห็นว่าเชือกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเชือก ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมส่องดูนิดนึง ครับ <coughs> ด้านที่เราผ่ามาแล้วนะฮะ ก็คือเชือกเนี่ย เท่าที่ดูนะ ก็ ผมรู้สึกว่าเชือกมันไม่ใช่ไนล่อนนะ มันเป็นเชือกปอนะครับ มันเป็นเชือกปอ แต่เมื่อกี้ที่เราดูที่หัวตะกรุดเนี่ย ที่มีการ คล้ายๆมีการหลอมตัวหรืออะไรเนี่ยนะ อาจจะดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เมื่อกี้นะฮะ แต่ผ่ามาแล้วเนี่ยเห็นเชือกชัดเจนเลย ก็คือมันเป็นลักษณะ ของเชือกปอนะฮะ แล้วก็ลักษณะของเชือกนะฮะ จะเห็นได้เลยว่า เป็นการถักลายค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ถักลายค่อนข้างใหญ่ๆ ถักในลักษณะวนขวาขึ้นนะครับ ลักษณะวนขวาขึ้น ดอกนี้ เข้าใจว่าน่าจะมีผงอยู่บ้าง แต่ว่าจะเป็นแบบผงแบบบางๆนะฮะ กลิ้งผงแบบบางแล้วก็จุ่มรัก ทีนี้ที่มองไม่เห็นเชือกเพราะว่าจุ่มรักไว้2ชั้นนะครับ ลักษณะการจุ่มรักเนี่ยจุ่มรักไว้2ชั้น นะครับ ลักษณะนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูตัวตะกรุดกันนะ นะครับแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะฮะที่ผ่ามา เดี๋ยวเราก็จะมาคลี่กันเลย ก็แผ่นทองแดงนี่ค่อนข้างจะหนา กว่า4นิ้วนะครับหนากว่า4นิ้วที่เรา ผ่ากันออกมาดูนะครับ จะเริ่มเห็นอักขระยันต์แล้วครับ เริ่มเห็นอักขระยันต์นะครับแต่รู้สึกจะไม่มีอ๋อ เดี๋ยวต้องขี้ไว้ดู ตะกรุดดอกนี้แท้แน่นอนนะเห็นอักขระยันต์แล้วนะ เห็นอักขระยันต์นี้เต็มแผ่นเลย ครับขี้ออกมานี่ก็ค่อนข้างจะ <laughs> ขี้ออกมานี่ค่อนข้างจะยากเลยนะต้องใช้แรงออกแรงหน่อยนะ เพราะว่าแผ่นทองแดงนี่ค่อนข้างจะหนาเลยนะ จะเห็นตารางนะครับ จะเห็นยันตารางแล้วก็มีช่องนะครับตามช่องก็จะมีอักขระยันนะครับ ที่ลงไว้นะฮะ คือเนื่องจากแผ่นทองแดงค่อนข้างจะหนานะฮะขี้ออกมาลำบากมาก ที่ต้องใช้เครื่องมือใช้ครีมช่วย <laughs> ใช้ครีมในการคลี่นะครับ คลี่แผ่นออกมา โอเคครับคลี่มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะครับว่าเป็นยันอะไรนะ นะครับ อาจจะได้ลักษณะนี้นะฮะ ครับตะกรุดดอกนี้นะครับ ความยาวนะครับ 5.2 นิ้วนะครับ ความยาว 5.2 นิ้ว ลักษณะของแผ่นทองแดงเนี่ยมีการตัดสอบนะครับทั้ง4มุมนะครับ มีการตัดสอบทั้ง4มุมนะครับ แล้วก็โลหะทองแดงเนี่ยค่อนข้างจะหนากว่าตะกรุดความยาว4นิ้วนะครับที่เพิ่งผ่าไปนะฮะ แล้วก็ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยจะมองเห็น ตารางนะครับตารางแล้วก็ มีตัวเลขนะครับอยู่ในช่องนะครับ ตัวเลขอยู่ในช่อง สำหรับด้านนี้ด้านนอกนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะที่ไม่มียันตารางหรือการจานใดๆนะฮะ ไม่มีอักขระยันอยู่นะครับด้านนอกนะครับ ครับนะครับ ด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่มียัน ก็เรียกว่าไม่มียันประทับหลังนะฮะ ส่วนด้านในนี่ชัดเจนครับมียันตาราง ก็อย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมส่องดูนะครับ ผมส่องดูผมเห็น ก็คือช่องแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกันนะ ปึ๊บ นะครับ ช่องแรกเนี่ย ช่องแรกคือมุมนี้นะครับมุมนี้นะครับ อันนี้ก็ ลายมือท่านค่อนข้าง จะบาง โอเค เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นเลขไหมครับเลขเพียบเลยนะ ขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ยันตัวนี้นะครับก็ช่องแรกเลยนะครับ ช่องแรกเลยเนี่ยจะเห็นตรงนี้นะครับก็คือ นี่นะครับเลข16ชัดเจนนะเลขไทย16นะ แล้วก็ถัดลงมาช่องนี้เนี่ยช่องล่างจะเป็นเลข11นะครับเลข11ช่องนี้นะฮะ เลข11แล้วก็ช่องนี้จะเป็น เลขอะไร จะเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขเดี๋ยวผมดูนิดนึง ครับ ช่องแรกเมื่อกี้นะครับที่ผมจะชี้ให้ดูนะฮะ ก็คือถัดจากมุมด้านบนนะฮะ ช่องนี้นะครับ อันนี้เห็นเลข16ไหมครับชัดเจนนะฮะเลข16ลงมาข้างล่างนี่เลข11นะฮะ นะครับเลข11นะฮะเลขไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเรียงมาตามแนวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลข9นะครับเลข9นะครับถัดมาอีกช่องนึงก็จะเป็นเลข4เลข4ไทย แล้วก็จะลงวนเป็นลักษณะตารางแบบ3ชั้นนะฮะ ตารางแบบ3ชั้นนะครับ สำหรับ ยันตัวนี้นะครับก็คือยันโสฬสนะครับยันโสฬสแน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นโสฬสมงคลหรือโสฬสมหามงคลเนี่ย วิธีสังเกตนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นนะครับยันโสฬสมงคลนะครับ <coughs> ด้านนอกของกรอบสี่เหลี่ยมกรอบตารางสี่เหลี่ยมนี่นะฮะ ถ้ามียันอยู่ชั้นเดียวนะครับ มียันล้อมรอบอยู่ชั้นเดียวเขาเรียกว่ายันโสฬสมงคลนะครับแต่ถ้าล้อมรอบด้วยยันสองชั้นเนี่ยนะครับ จะเรียกว่ามหาโสฬสมงคล จากตะกรุดดอกนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่า จากขอบยันเส้นยันนะครับ จะมียันอยู่2ชั้นนะครับ จะมียันอยู่2ชั้น แล้วก็ที่มุมเนี่ยก็จะมียันกำกับอยู่นะครับ หัวมุมก็มียันกำกับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ชัดเจนเลยว่า นะครับ ตะกรุดดอกนี้เนี่ยด้านในนะครับ ลงด้วย ยันโสฬสมหามงคลนะครับ ซึ่งเป็นยันที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับหลวงพ่อทองสุขท่านไม่ค่อยได้ลงยันแบบนี้นะครับ อย่างมากก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยันไตรสนคมนะครับแล้วก็ จะมียันโสฬสมงคลนะครับ แต่ดอกนี้เนี่ย ถ้าลงด้วยมหาโสฬสมงคลเนี่ย ความยาวดอกต้องนี่แหละครับ 5.2 นิ้วนะครับถึงจะลงได้นะครับ น่าจะเป็นลักษณะของตะกรุดที่มีความยาวตั้งแต่ 5 นิ้วขึ้นนะครับถึง จะจานลักษณะนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยครับคือ ตะกรุดดอกนี้เนี่ยด้านในเป็นยันโสฬสมหามงคล ซึ่งหายากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ แผ่นนี้นี่คงต้องเก็บไว้บูชา นะครับ <laughs> เหนือความคาดหมายนะครับตะกรุดดอกนี้ตอนแรกก็คิดว่าเป็นของสำนักอื่นนะฮะ ไม่คิดว่าเป็นของสำนักสะพานสูงเพราะว่าลักษณะของ ตะกรุดเท่าที่ดูจากภายนอกเนี่ย ดูแล้ว จะมีลักษณะที่มัน ความยาวก็มากกว่านะฮะ มากกว่า5นิ้วนะครับแล้วก็ ความหนาแผ่นทองแดงก็ ค่อนข้างจะหนานะครับแผ่นทองแดงค่อนข้างจะหนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ความอ้วนของตะกรุดเนี่ยค่อนข้างจะอ้วนนะครับ อ้วนกว่า เรียกว่าทั่วๆไปนะฮะใครเห็นตะกรุดดอกนี้เนี่ย ก็คงจะต้องบอกว่า ใช่ของหลวงพ่อทองสุขหรือเปล่านะครับใช่ของวัดสะพานสูงหรือเปล่า บางคนไม่กล้าคือเห็นตะกรุดแล้วก็ไม่กล้าตีเลยว่าเป็นของที่ไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้รู้ได้ก็มันก็ต้องผ่าแหละครับ ไม่ผ่าก็คงจะไม่ทราบนะครับ ถ้าผมเก็บไว้ ก็คงจะไม่ทราบว่าด้านในเนี่ยลงด้วยยันอะไรแล้วก็เป็น ตะกรุดของคณาจารย์ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับความกระจ่าง โดยทั่วหน้ากันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คงจะเป็นตอนสุดท้ายนะฮะที่ผมจะพูดถึงเรื่องของการผ่าตะกรุด หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะฮะ ครับผมก็วันนี้ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนจบของเรื่องเลยนะครับของคลิปการผ่าตะกรุดหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ ก็โอเคนะครับสวัสดีครับ